ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ t.n.club ทุกท่านนะครับ ก็พอดีมีเพื่อนๆทักมากันเยอะนะ ว่าลูกตอก t.n.club หายไปไหนนะครับ ก็ตอนนี้ร้านใน Lazada โดนปิดไปเยอะนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะ มาแนะนำเนาะวิธีซื้อ อีกเว็บหนึ่งไม่ใช่อีกเว็บหนึ่งอีกแอปหนึ่งก็คือ แอป Shopee นะ Shopee นี่ ยังไม่เคยโดนปิดเลยนะครับ ถ้าเกิดใครจะสั่งซื้อตอนนี้หาซื้อไม่เจอก็ให้เข้าไปใน Shopee นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูเนาะ เข้ามาในหน้า Shopee นะครับ เราก็พิมพ์ว่าตลับอลูมิเนียมนะครับ มันก็จะเจอเลยนะครับ มันก็จะอยู่ในนี้นะครับ อยู่ใน Shopee นะครับ ก็ใครที่หาใน Lazada ไม่เจอนะครับ ก็เข้ามาเลือกกันได้เนาะใน Shopee เนาะ วิธีการสั่งซื้อก็เหมือนกับ Lazada นะครับ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากเนาะ ต่างกันแค่ว่ามันอยู่คนละแอปนะครับ ถ้าใน Lazada นะครับ มันจะหาไม่ค่อยเจอนะครับ มันโดนลบร้านไปเนาะ ก็ยังไงก็ฝาก พี่ๆน้องๆชาว t.n.club กันด้วยนะครับ ก็ทักมากันเยอะเนาะ ว่าร้านหาย นี่นะครับ ถ้าใน Lazada นะครับ ใน Lazada มันจะไม่มีแล้วนะครับ มันจะเหลืออยู่ร้านนึงนะ แต่ว่ามันจะหายากมากเลยนะครับ ถ้าใน Shopee มันจะง่ายกว่านะครับ ใน Shopee เขาจะไม่เคยลบสินค้านะ ถ้าใน Lazada เนี่ย จะโดนกันบ่อยมากนะครับ ก็ สำหรับ ใครที่หาลูกตอก t.n.club นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อยู่ใน Shopee นะครับ หรือว่าถ้าใครมีตลับก็สแกน QR code หน้าตลับมาได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะทักทางไลน์ผม เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ข้างล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ Shopee มันจะหาง่ายเลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยเนาะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ คลิปนี้ถ้าไม่ชัดยังไงก็ต้องขออภัยเนาะพอดีผมทำคลิป แบบหน้าจอโทรศัพท์ไม่เป็นนะ ก็เลยต้องเอาอีกเครื่องหนึ่งมาถ่ายนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แหละครับ ติดขัดปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาได้เหมือนเดิมเนาะพักนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะก็พอดีใกล้เลือกตั้งก็โอเคครับ ไปแล้วครับ ฝากร้านเล็กๆด้วยนะครับ